อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้วันที่เก้าสิงหาคมหกหกพร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้เลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหาโนนสางจังหวัดหนองบัวลำภูสีชมพูเวียงเก่าน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหนองกรุงศรีคำม่วงสหัสขันธ์สมเด็จสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์คำชะอีเมืองจังหวัดมุกดาหารหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดกุดชุ่มคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเกือบทั้งจังหวัดของเลยหนองคายอุดรธานีเพชรบูรณ์และสกลนครที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากมื้อนี้ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยกะยังคงส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นในส่วนของอีสานตอนบนจ้าเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมาอีกเทื่อนึงแอดมินอัปเดตให้ทราบไปละจ้าบ๊ายบาย